สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะต้อมได้รับเกียรติจากศรีพันวาภูเก็ตค่ะ สถานที่ที่หลาย ๆ คนใฝ่ฝันอยากจะมาสัมผัส แล้วก็พักผ่อนกับบรรยากาศดี ๆ ของที่นี่นะคะ และตอนนี้ต้อมนั่งอยู่กับคุณเหมียวค่ะ คุณอังคณาฐานะสิริพงศ์ค่ะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการศรีพันวาภูเก็ตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศดีมาก ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้นไม้นี่เขียวมาก ๆ เลย
พักผ่อนสบายไหมคะ
พักผ่อนสบายมาก ๆ ค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาลองสัมผัสกับบรรยากาศแบบท่ามกลางธรรมชาติที่นี่นะคะ
อืม ยินดีเลยค่ะ
ค่ะ ต้องถามเลยว่าบรรยากาศดีแบบนี้ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างคะเขาไปกับต้นไม้แมกไม้ต่างๆ ที่แบบเขียวขจีตามทางต่างๆ ที่ต้องเดินเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ต้องถามเลยว่ามีการแบบผสมผสานกันยังไงคะเพื่อให้แบบอิงธรรมชาติให้ยังคงอยู่แบบนี้
ค่ะ ของเราที่นี่นะคะก็คือต้นไม้เดิมๆเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆต้นสตอตะแบกมะขามเนี่ยถ้าเดินไปในไซต์นี่จะเห็น
ค่ะ
ทั่วไปเลยนะคะแล้วก็ นกผีเสื้ออะไรก็ยังอยู่ในไซต์อยู่
ค่ะและพวกเรื่องสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะคะ
ค่ะ
มีการสร้างยังไงคะให้มันแบบ
ของเราเวลาก่อสร้างใช่ไหมคะก็คือจะค่อนข้างไม่ทำลายต้นไม้ก็คือต้นไม้เดิมๆเนี่ยยังอยู่ค่อนข้างเยอะค่ะก็พยายามหลบก่อสร้างก็พยายามหลบ
เข้ากันลงตัว อืม
โครงสร้างที่เป็นต้นไม้อะไรสังเกตได้จากตัวตึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีโค้งมีเว้าตามต้นไม้ต้นใหญ่ๆ
ค่ะ อืม
ค่ะให้ต้นไม้โผล่ขึ้นกลางบ้าน อะไรแบบนี้
เรียกว่ายังคงรักษาความเป็นธรรมชาติเอาไว้ได้ใช่ไหมคะคราวนี้พูดถึงรูปแบบบ้างดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ เยอะอยู่
รูปแบบหรือสไตล์การตกแต่งที่พัก
ค่ะ
รูปแบบห้องพักต่างๆของที่นี่เป็นยังไงคะ
ห้องพักของที่นี่แล้วก็รวมทั้งส่วนของ Facility ต่างๆนะคะจะเป็นสไตล์
ค่ะ
Contemporary นะคะก็คือผสมผสานเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็สีส้มเนี่ยค่ะคือเป็นสีที่มาจากดินผสมกับปูนนะคะก็คือยึดว่าเป็นสีส้มที่เกิดมาก่อกำเนิดมาจากดินธรรมชาติสร้างขึ้นมา
อืม ค่ะ
ค่ะ
และผู้ที่เข้าพักล่ะคะ ถ้าเกิดว่ามาพักที่นี่มีห้องพักประเภทไหนบ้างคะ
ของเรานี่จะเริ่มต้นนะคะก็จะมี pool suite ก็จะเป็นห้องพักที่อยู่ใต้อาคาร pool club นี้นะคะมีอยู่ 7ห้องแล้วก็จะมี
ค่ะ
pool villa แล้วก็ luxury villa แล้วก็ family suite ก็ค่อนข้างมีหลาย room type ให้ลูกค้าเลือกค่ะแล้วแต่ว่ามากี่ท่านแล้วก็มากับเพื่อนอาจจะอยากได้หลังใหญ่ๆหรือว่ามากับครอบครัวหรือมาฮันนีมูนค่ะก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเลยทุกหลังก็จะไปมีสระว่ายน้ำแล้วก็เป็นวิวทะเล
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะคราวนี้พูดถึงในส่วนของอาหารบ้างดีกว่าคนที่มาอยู่ก็ต้องอยากรู้อยากทราบว่าอาหารการกินจะมีอะไรให้ทานบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ของเราที่นี่มีร้านอาหารมี3 outlet นะคะก็จะมีที่นี่เลยที่เราถ่ายอยู่คือบาบ้าพูคลับ
ค่ะ
นะคะก็จะมีอาหารตั้งแต่เช้ากลางวันดินเนอร์ก็ที่นี่ได้เลยนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งจะเป็นที่บาบ้าโซฟู้ดก็เป็นร้านอาหารไทยเปิดตั้งแต่5โมงเย็นถึง5ทุ่มนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งเป็นจุดชมวิวบาบ้าเนสนะคะก็คือจะเป็นค็อกเทลแล้วก็ชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตก360องศาเลยค่ะ
ค่ะ เป็นที่ที่แบบหลายๆคนชอบไปถ่ายรูปมากๆบาบาเนสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นจุดที่มาศรีพันวาถ้ามาพักต้องขึ้นไปถ่ายรูปที่นั่นค่ะ
ต้องถามหน่อยว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้มาพักแต่อยากมาสัมผัสบรรยากาศบ้างแต่อาจจะไม่ได้นอนค้างคืนสามารถมาที่บาบาเนสได้ไหมคะ
ค่ะ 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 ถ้าเป็นบาบ้าเนสนี่ต้องโทรมาจองก่อนเลยนะคะเพราะว่าคิวค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวโดยเฉพาะแขกที่พักก็เต็มแล้วแต่ว่าลองโทรเข้ามาสอบถามก่อนถ้าล่วงหน้าเนี่ยก็อาจจะมีที่ว่างอยู่แต่สำหรับบาบ้าพูคลับแล้วก็บาบ้าโซฟู้ดค่ะก็โทรเข้ามาจองล่วงหน้าสักวันสองวันได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะคราวนี้พูดถึงในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกกันบ้างนะคะมาอยู่ที่นี่มาพักที่นี่บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะอยากทราบว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้กับลูกค้าที่มาพักบ้างคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะก็นอกจากร้านอาหาร3 outlet ของเรานะคะก็มีสนามเทนนิส มีฟิตเนสนะคะมีสปา cool spa แล้วก็ถ้าเป็นทางน้ำก็จะมีพายเรือแคนูนะคะแล้วก็เราก็มีสระน้ำส่วนกลางอีก2สระก็คือที่นี่บาบ้าพูคลับแล้วก็ที่บีชพูลเพิ่มเติมให้ลูกค้าเผื่อเปลี่ยนบรรยากาศว่ายน้ำในสระในห้องตัวเองเบื่อแล้วก็มาว่ายที่ส่วนกลางได้
<chuckles> ค่ะเรียกว่ามีเขาเรียกว่ามีสิ่งที่ให้ลูกค้าได้แบบพักผ่อนหรือว่าทำกิจกรรมอะไรต่างๆเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ เยอะเยอะค่ะ
สามารถอยู่ในศรีพันวาได้หลายๆวันเลย
ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อเลยและที่นี่
<laughs>
เห็นบอกว่ามีรถสามล้อรถตุ๊กๆในการที่จะบริการด้วยตรงนี้ให้บริการยังไงบ้างคะ
ตุ๊กตุ๊กค่ะ ก็ตุ๊กตุ๊ก24 ชั่วโมงนะคะก็คือจากวิลล่าจะไปไหนมาไหนก็คือกดศูนย์เรียกรถตุ๊กตุ๊กมารับได้ตลอดเลย
เป็นบริการที่ยอดเยี่ยมมากๆไม่ต้องเดินเอง
ค่ะ ค่ะ 24 ชั่วโมง
<chuckles>
<laughs> หรือบางคนอาจจะอยากออกกำลังกายค่ะก็อาจจะแบบนิดนึงวิ่งขึ้นเขาลงเขาแต่ต้องเอารองเท้าผ้าใบมาด้วย
ค่ะ สิ่งสำคัญนะคะที่หลายคนอยากจะมาสัมผัสกับบรรยากาศดีๆของศรีพันวาภูเก็ตแห่งนี้นะคะ ต้องให้คุณเหมียวนะคะ บอกเพื่อนๆหน่อยว่าเสน่ห์ที่หลายๆคนแบบพูดถึงเลยและอยากมาสัมผัสกับที่นี่เลยมันอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะน่าจะเป็นเรื่องการบริการแล้วก็วิวนะคะเพราะว่าวิวของที่นี่คือเห็นทุกห้องนะคะแล้วก็การบริการที่นี่ก็ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ
ค่ะ
เราก็มีมาตรฐานการบริการเหมือนกันค่ะของที่นี่ลูกค้าคนไทยเยอะมากเลยประมาณครึ่งหนึ่งเป็นคนไทยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากสนใจนะคะ มาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้นะคะ ที่ศรีพันวาภูเก็ตค่ะ บรรยากาศดีๆอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมาย ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวเลยทีเดียวนะคะการบริการก็เรียกว่าเยี่ยมมากๆ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้สัมผัสมากับตัวเองแล้ว
<chuckles> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่หน้าประตูเข้ามาเลย
<chuckles>
<laughs> ไหว้กันทุกคนเลยพนักงาน ยิ้มแย้มแจ่มใสมากๆเลยนะคะถ้าเพื่อนๆอยากสนใจมาพักผ่อนที่นี่นะคะ
ค่ะ
ให้คุณเหมียวบอกช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ มีช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็ง่ายๆเลยนะคะก็โทรเข้ามาก็ได้นะคะ076 371 000นะคะหรือว่า Facebook ศรีพันวา ภูเก็ตนะคะ search ดูแล้วก็ถ้าเป็น อีเมลก็จะเป็น chill@sripanwa.com ค่ะ
นี่ก็เป็นช่องทางการติดต่อนะคะของศรีพันวาภูเก็ตแห่งนี้นะคะ สถานที่ที่สวยงามและโรแมนติกมากๆ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเหมียวนะคะ
อืม
ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการศรีพันวาภูเก็ตค่ะ ที่ให้เกียรติ Welovetogo ได้มารีวิวที่พักสวยๆแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครั้งหน้าค่ะ Welovetogo จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปรีวิวสถานที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยทาง Welovetogo TV นะคะใน YouTube Channel แล้วก็ทาง facebook.com/welovetogo.com และ www.welovetogo.com ค่ะ และที่สำคัญค่ะ ตาม follow Instagram ของพวกเราได้แล้วนะคะ วันนี้ค่ะต้อมกับคุณเหมียวขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ